โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ จาก วัด ที่แล้ว นะครับ ก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ตอนนี้เราขับรถต่อเข้ามาที่เกาะเมืองนะครับ ก็ ที่แรกเลยก็คือ ไฮไลท์ของทริปนี้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของ อยุธยานะครับ จากที่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากวัดพระศรีสรรเพชญ์ นะครับ วัดประจำ พระราชวังของกรุงศรีอยุธยานะครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์ นะครับ เป็นวัดประจำพระราชวังของกรุงศรีอยุธยานะครับ อยู่บริเวณกึ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะเมือง นะครับ อยู่ทางด้านทิศใต้ของ พระราชวังโบราณนะครับ มีจุดท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ มี2ที่นะครับ มี พระเจดีย์3องค์นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ มีพระเจดีย์ทรงลังกานะครับ ก็จะเป็นรูป เป็นพระเจดีย์ทรง ระฆังคว่ำนะครับ หรือว่าทรงลังกานะครับ ก็คือได้รับอิทธิพลมาจาก ลังกานะครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นวิหารใหญ่ๆอยู่นะครับ ก็คือเป็นวิหารที่ซ่อมอยู่นะครับ เป็น ที่ประดิษฐานพระมงคลบพิตรนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยานะครับ วิหารพระมงคลบพิตรนะครับ นี่นะครับคือวิหารสามคือเจดีย์3องค์นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับถ้าเปรียบกับวัดพระแก้วเปรียบได้นะครับคือมันเป็นวัดประจำราชการ เป็นวัดประจำราชวังวัดประจำพระนครนะครับ เป็นธรรมเนียมนะครับที่ต้องสร้างวัดไว้อยู่บริเวณในวังนะครับ ตอนนี้ซ่อมอยู่แล้วก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ วิหารพระมงคลบพิตร ข้างในก็กั้นด้วยฉากสีดำอยู่นะครับมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับพระมงคลบพิตรนะครับเป็นพระพุทธรูปโบราณขนาดใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ หน้าตักกว้าง18 วาหรือ9 เมตร 55 เซนติเมตรนะครับส่วนสูงเฉพาะองค์26 วานะครับหรือว่า12 เมตร 45 เซนติเมตรนะครับ เสียกรุงครั้งที่2นะครับวิหารพระมงคลบพิตรถูกข้าศึกเผา นะครับ ก็มือขวานะครับแล้วก็พระเมาลีนะครับหัก นะครับก็เลยมีการบูรณะซ่อมแซมให้เหมือนใหม่ปี2499นะครับ ก็มาอ่านกันได้นะคะที่หน้าวิหารนะครับมีป้ายบอกอยู่